มาถึงแล้วครับ แม็กคนรักเกษตรวันนี้ จะพาไป ชมสวนแล้วก็เก็บ ผลิตผลจาก เอามาอยู่สวนแม็กคนรักเกษตรเรียบร้อยพี่น้อง ไปลุยสวนกันเลยมียังให้เก็บแน่ เออโอ้ยเจอยังก่อนเนี่ย เดี๋ยวเขาตามเจ้าของสวนไปเพิ่นสิพาไปเก็บยังพี่น้อง แม็กคนรักเกษตรพูดจริงทำจริงเห็นผลจริง มาแล้วก็ตัดเอาตัดเอาเลยพี่น้อง
ที่บังนัดครับ
เก็บบางนัดว่าสัน หรือสับปะรดโอ้ยตอนซ่อนไปพูดละ โอ้ขึ้นหน่วยใหญ่ฮะ ป้าถั่วพันยังนั่น
ปัตตาเวียครับ
ปัตตเวียของแท้ครับ
เบียร์มาอีกแล้วครับ
โอ้เอาไปเบิ่งน้ำฝนอีกบ้างเบิ่งน้ำฝนอีก
รอบนี้มีแต่ปัตตาเวียฮะ
โอ้
ได้เลย
ปลูก โอ้ปลูกเป็นแถวเรียงกันเลยตัวนี้
มีรวมก็มีด้วย
โอ้คือต้นงามเดี๋ยวใส่ปุ๋ยยังนี่
สีใกล้ครับ
ปุ๋ยขี้ไก่โอ้เดี๋ยวสิหาไปใส่อยู่บ้านนี่กันแล้วสินี่ โอ้เนาะ พี่น้องเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องพันธุ์ปัตตเวีย ปลูกบ่ยากครับนี่ ต้นบ่ใหญ่เป็นหน่วยแล้วนี่พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง สุกเหลืองแล้วนี่
ว่าแต่หน่อยเป็นหน่วย
ฮะ เอาผัวแต่น้อย
เนี่ย
โอ้บางนาเอาผัวแต่น้อยโอ้นี่หน่วยนี่ต้นนี่ นี่นี่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่แท้นี่ คู่กันเลยนี่ อันแป๊บเดียวได้แล้วเนี่ยสะพาย
ที่เรามองเอา นาว
พี่น้องไปลองปลูกเด้อพัดปัตตเวีย ปัตตเวียปัตตเวีย
หน้าปลอดสารพิษได้มันเป็นหน่วย
โอ้บางนาวก็มี
นี่
นึกว่าประกูดบ่แม่นนี่บางนาว
ถ้าหน่วยว่างามนี่หน้าปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยถ้าหน่วยงามๆนี่อันตราย
นี่ เป็นตะน้ำหลายแท้เนี่ย โอ้
หลายอีหลี
ปุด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 
มีสายพันธุ์หนึ่ง ใหญ่ๆเลย
นี่แป้นพิจิตรครับ
อันนั้นเป็นลำไผ่
โอ้มีแป้นพิจิตรแป้นลำไผ่
ข้างนอกบ้าน
วันนี้พาพี่น้องมาชมสวน พูดจริงทำจริงเห็นผลจริง
อันนี้ยัง
อันนี้พันธุ์ยังเนี่ย
เป็นพิจิตรเพื่อน
โอ้เป็นพิจิตรผิวเนียนๆวะ อันนี้
พันธุ์นี้มันจะทนลูก
แป้นพิจิตรลูกโตเนาะ แป้นพิจิตรชัดๆเลยลูกโตมาก
เยอะอย่างครับ ก่อนมีหนึ่งสองหน่วย
กล้วยถูกฝนกำลังงามเลย มีพันธุ์อะไรบ้างล่ะกล้วยนี่เยอะแยะเลยเนาะ กล้วยน้ำว้า เกษตรผสมผสานจากปลูก ยางพาราอย่างเดียว เปลี่ยนมาเป็นผสมผสาน
ทำไมอาไปแกงอยู่วะ
โอ้น้ำไม่ยังไง
ไม่ปลูกปีเดียวนี่
มันมีเห็ดบ่ โอ้มีหน่อไม้ปีเดียว กิมกิมซุงบ่
กิมซุงครับ
กิมซุงโอ้ แน่นอนแน่นอนมาฐานมาฐาน
มังกร
อันนี้แก้วมังกือไม่ใช่แก้วมังกร
บริฉีดยา มังกรบริฉีดยานี่สีม่วงไอ้นี่
โอ้สีม่วง ลูก จุ๋มจิ้มดีเนาะ
ลูกเด็กหน่อย
เออ
นี่เพิ่งออกลูก
โอ้คนเรียงกันไปเป็นแถวเลย
เพิ่งโดนฝน
อืม
ปีหน้านี่เยอะแน่นอน
อ่าดูชัดๆวันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆครับพี่น้อง เรามาเยี่ยมชมสวนแม็กคนละเกษตร ที่พิกัด บ้านหนองเป็ดนะครับ
นี่นี่ต้านโควิด ม่วงหาวอย่างต้านโควิดนี่เก็บไปนี่นี่
อำเภอตาลสุม นะครับจังหวัดอุบลราชธานี
เก็บเหนียว ต้นหุ่นหลายคืออย่างนี้
โอ้
ต้านโควิด
ต้านโควิดกัดเสลด
วิตามินซีเยอะ ใช่ครับวิตามินซี
ขัดเสลด ออกจากคอออกจากปอด โอ้เนี่ยของแท้เลยเนี่ย จากต้นเลย โอ้ มะม่วงหาวมะนาวโห รสฝาดฝาด กัดเสลดออกจากคอดีนักแหล อืม โอ้ย สม โอ้สุดยอดสุดยอด มองไปทางไหนมีแต่ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห ออกลูกเต็มหมดเลยพี่น้อง โอ้ เป็นตาออนซอนปลูกใส่กระ บอเอ่อบอซีเมนต์ ของดี ควรมีปลูกไว้ที่บ้าน อีกสักหน่อยพี่น้อง โอ้ อืมมานี่ สดๆจากต้น
ยีดบ้า
ฝาด
อยู่ได้เนี่ย เรื่องเป็นยา
เปรี้ยว ขมนิดๆ
นี่ก็เก็บลงหลาย
โอ้ย
ก่อยเก็บเอา
โอ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ตัวหกเจ็ดเอง
อย่าลืมพี่น้องถ้ามีปัญหาเรื่องไอเรื่องเก็บคอเรื่องเสลดนะครับ นี่ครับ มะม่วงหาวมะนาวโหช่วยท่านได้
กล้วยด่างไม่มีอ่ะก็ที่ดักเอา
ปัตตเวีย ปาดสดๆที่สวนกินกัน กินกันสดๆเลย โอ้ เด็ดปุ๊บปาดกินปั๊บเลยเป็นไงบ้าง สดๆจากสวนพี่น้อง
โอ้ยช้ำเลย
โอ้ ปาดเนื้อก็ฉ่ำดีฮะดันซอนฮะ อืมระวังมีดเด้อ คัตเตอร์ โอ
โอ้ย้ เสีย
นี่อัดถ่ายทำกันสดๆที่สวนเลยนะครับ คลิปนี้ดูกันจะจะ ชัดๆปัตตเวีย สดจากสวน โอ้ยหอมหอมหอม
โอ้ตัวน้อยนี่ช้ำดีเลย
เออมันปัตตเวียนอยู่ น้ำลายน้ำช่ำเลย หอมหอมเลยนี่ออกมาแล้วนี่ คือน้ำลายแล้วเนี่ย
โอ้ยช้ำเลย
โอ้ดูชัดๆดูดูชัดๆดูใกล้ๆ
เนาะ ตัวตาลบ่หลาย
ตาโบราณแน่เป็นหงบ่ล่ะแป๊ว
แนว
โอ้
มีจำเป็นคัตเตอร์ครับ
กินสดๆนี่ไงสดๆ
อืม
อันนี้อันนี้คนนั่งรอกินนะคนนี้ยิ้มอย่างเดียวเลยกลืนน้ำลายไปด้วย ตัดภาพตัดภาพมาที่
ลองเบิ่ง
เป็นยังไงบ้างครับ
อืม หวานแฮะ
หวานแหง ภาษาอังกฤษหวานแหงว่าไง เผื่อมี ฝรั่งดู
โอ้ยฝรั่ง
หวานแหงหวานแหง
อืมน้ำหลาย
น้ำหลายน้ำเยอะ แต่หวาน ขนโป๊ปอกน่ากินมากเลย โอ้
บอกปานนี้
ของแท้ของแท้
ครับ
ของสวนป่าน่ะกินเองเลยป่าเองกินเอง
อืม หวาน
แบบนั้น มันมีอะไรคนล้างเบิดบ่
เห็น
อุ้ย หวานขนาดเลย
จะไปเฮ็ดห้องเสียงไว้ไหน
อืม นี่มาอีกสวนหนึ่งพี่น้อง มาเบิง สวนผสมผสาน นะครับจาก ป่ายางมาเปลี่ยนป่าบางนัด ป่ากล้วยนะครับ พูดหลานทราย ผมกำลังลุยป่าบางนัดครับ ยังมีผู้สาวมาแล่นลัดเด้อ โอ้ โอ้ตัวนี้กำลังกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง โอ้
โอ้แม่น้ำเต็มสาเลย
เต็มแล้ว
โอ้ ฝนตกมา ปาโทปาโท น้ำเต็มสาล่ะปลาบ่มีบ่นี่ โอ้ ปาโทปาโทอุดมสมบูรณ์แท้เนาะ ปลากล้วยผลน้ำไกลๆผล ดีดีเนาะ นี่เราเขาเรียกว่าบืดบ่อยาก
ดอกเจียวนี่เอาดอกกระเจียว
โอ้บักสโบก็มี ผสมผสานพี่น้องปลูกทุกอย่างเลย
งามบ่อีหยังนี่แม่
ไปพี่น้องไปน้องกัน โอ้งามงามบางนัดงามเป็นแถวเรียงงามเลย อืม ใครมีดินมีสวนปลูกไว้ได้พี่น้องเลยอย่าปล่อยไปว่าง อืมบ่อึดอยากอึดกิน
เจียวกับปลูก
โอ้ยังนี่เออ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 
เดี๋ยวย้ายไปดู ไปเก็บดอก
โอ้ดอกกระเจียวโอ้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 
เมื่อวานมาขยาย
โอ้งามงามนี่ ปลูกไว้บ้านในเมืองอันนึงนี่
เนี่ยครับเจียว
ดอกกระเจียวแบบเดียวกันเลย
เจียวหวาน
โอ้ หอมดอกกระเจียว เจียวหวานบ่นี่
เจียวหวานเผ็ดน้ำผึ้ง
โอ้
ที่ไปกินอย่างวันบ้างไง
บ่ค่อยมีหน่วยเนาะ
โอ้กล้วยกล้วยกล้วย
ยังไม่หน่อย
โอ้
นะ
อยากยังก็ได้กินโอ้
เก็บไปเพื่อนอะไร
งามงามงาม
นี่เนี่ยมือ
โอ้
แต่ขายอยู่ว่าบางนานไม่กินนี่คือ
กินบ่หวาดบ่ไหว นี่ บางนัดกำลังออกเป็นหน่วยอยู่พี่น้องแดงๆอืม โอ้บักทุเรียนก็มี
พูดมามา
โอ้
พูดมากเกี่ยวบ่ท่านบ่แกงโม่บ่แกงโม่เบิดพอดีอยู่ในกุรานเดือสอนหลวงปู่โชคดี
ยินยินทางเฟซ
เกษตรพอเพียงทางรอดนะพี่น้อง
ยินทาง
ทางรอดทางรอด
ถ่ายออกอุ้ย
ทางรอดจริงๆ
เลยนำมา
บ่
บ่อึดบ่อยากนะครับขอแต่เขาปลูกนะครับ
เออก็ไว้กินเป็นระเบียบเลย
ปลูกเป็นแถวเป็นแนว งามดีเนาะ
นี่ว่า
คนเป็น
สังเกตที่มันจะใหญ่มาพร้อมกัน
เออเออ
งานจะกินไปเรื่อยๆถามใหญ่พร้อมกันก็กินทีเดียวครับ
คนละรุ่น โอ้ ปลูกคนละรุ่นเนาะ
ก็ปลูกขายปลูกแบบนั้น
โอ้อันหนึ่งโต
ปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกินทั้งหมด
แล้วก็รุ่นใหม่ขึ้นมาแทนเรื่อยๆไม่ใช่ปลูกพร้อมกันแล้วก็กินพร้อมกันแล้วก็หมดนะครับ
อันนั้นปลูกขายปลูก
อันนั้นปลูกขายปลูกเยอะๆนี่เราปลูกกินก็คือ
จะได้กิน
ลวกจำเจียวป่นอุ้ยสุดแห้ง
ปลูก ทดแทนกันเรื่อยๆนะครับ หมดรุ่นนี้ก็ไปรุ่นถัดมานะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้แหละครับจึงได้มีกินตลอดปี
กล้วยมันออกแดง
นะครับ
เลยบอกให้
เราไม่ได้ทำขายเราทำกิน
ออกแดง
เหลือกินเราค่อยขายแบ่งปัน รอดแน่นอนนะครับรอดแน่นอน
ปลาเลยประมาณอื่นมาคือเรื่องเลย
ที่ไม่เยอะ ที่นิดเดียว แต่ก็มีอยู่พอกินนะครับ
โอ้หน่วยมันจะแสบเลย
อืม
แม่นี่แม่นี่มันพูดหรอ
กล้วยนะครับกล้วยก็มี เนี่ยไม่ต้องไปซื้อไป
มันตื่น
อ่า
ตึงหรือบ่ตึงยัง
สวนนี้สามเดือนผ่านไป จาก
แตงโมตะเก็บเด้
โล่งกล้วยเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับเมษา
นี่น้ำมันนี่เด้อ
ประมาณปลายเมษาตอนนี้กรกฎา
เดี๋ยวแรกนี่ล่ะ
เมษาพฤษภากรกฎา จะครบสามเดือน นะครับจากคลิปก่อนที่โลกนะครับพี่น้อง เห็นความแตกต่างแล้วครับ กล้วย หลากหลายพันธุ์เริ่มใหญ่ขึ้นมา
อันนี้นั่งคันคู่ไม่เจ้า
สับปะรดที่ปลูกแซมไว้ เริ่มง่ายขึ้นมานะครับพี่น้อง
ว่านี่เลยรุ่นใหม่
ความอุดมสมบูรณ์ นะครับ
ชุดคันคู่ คันคู่อีกชุด
จากไร่สำปะหลัง แบ่งมาพื้นที่มานะครับ มาปลูกเป็น เกษตรผสมผสาน
กำลังออก
เป้าหมายคือมีกินตลอดปี มีกินตลอด ปีตลอดไปนะครับ รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับ มองไปเห็นดอกกระเจียวด้วย ดอกกระเจียว กล้วย นู่นคือมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลัง นะครับ เราแบ่งพื้นที่ตรงนี้มาเป็นแปลงเกษตรผสมผสานของแม็กคนรักเกษตร อำเภอตาลสุมนะครับอำเภอตาลสุม อันนี้ สาวกระทืบหอวาซาน
ย้อนไข่เนี่ย
ลักษณะเป็นดินแดง มีหินดินแดงนะ
กุดขึ้นมา
ขุดขึ้นมานะครับมีดินแดงนะ ครับ โอ้คน อันนี้น้อยนานะครับหรือว่าเขียบ อันนั้นหุ่นยนต์นะครับพี่น้อง พอมันหุ่นยนต์หุ่น หุ่นไรกา ว่าเป็นคนนรก เดี๋ยวต่อไปกล้วยกับสิใหญ่ขึ้นเป็นปลากล้วยแล้วมันนี่ อืมจะต้องกินมังนัดพร้อม มีทั้งปลามังนัด โอ้ตัดแหงตัดแหงแตกตัวนี้ โอ้นอกล้วยครับพี่น้องเกิดขึ้นมา อ่อนต้นสอนงามงาม
กล้วยไข่
โอ้บักทุเรียน เพี้ยนดีจะได้กินนี่เด้อนี่
อืมกำลังงาม
กำลังงามกำลังงาม สรุปแล้วคือ แบ่งพื้นที่ปลูกนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ เฮาบ่เฮ็ดพืช ปลูกพืชเชิงเดียว นะครับบ่ปลูกพืชเชิงเดียวคือปลูกอย่างเดียว อย่าไปฝากความหวังไว้กับอย่างเดียว นะครับเฮาต้องฝากความหวังไว้กับหลายๆอย่าง มันบ่เป็นราคาเฮาก็มีกล้วย มีสับปะรด มีหยังอีกนะครับ อ่ากินบ่ กินบ่ กินเหลือก็ขายแบ่งปัน อยู่ได้นะครับพี่น้อง ชีวิตเขาก็มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ โดยเฉพาะชาวอีสานเรามีที่อยู่แล้วเป็นต้นทุนนะครับ นะครับเป็นต้นทุนอยู่แล้วก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ บ่ได้ใส่หยังนะครับใส่แต่ ความขยัน นะครับความขยัน ความฮักพื้นแผ่นดินเรา ดูแลใส่ประโยชน์นะครับ รับรองว่าอยู่ได้ครับพี่น้องอยู่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เฮ็ด เกษตรผสมผสานนะครับเศรษฐกิจพอเพียง เราต้องรอดนะครับ สู้ต่อไป สวัสดีครับ